เปิดมาก็เจอ Wither Boss แล้ว
แค่นี้แล้วเหรอเหรียญน่ะ
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ในเกม Minecraft นะ วันนี้นะผมก็จะมาเอาชีวิตรอดสามวันภายในเกม Minecraft แต่ที่ต้อง สู้กับบอสให้ครบสองตัวนะ เอาชีวิตรอดสองวันนี้สามวันนี้ น่าจะสี่วันเลยมั้งเพราะ Ender Dragon มันไทย บอสตัวแรกนะครับ Wither นะจะอยู่ตรงนั้นนะ กับ Ender Dragon ขนาด ขนาด Obsidian มัน Obsidian ชั้นล่างนะ Wither จะตายแล้ว ทำไมมันไม่ติดไฟ เอ้ย เอ้ย โจมตี Wither Boss แบบ critical ได้นะ โอ้ย เอ้ย เฮ้ย โอ้โห ปราสาทมันไม่มี ใครดูแลเลยเนี่ย ปราสาทมันแท้ๆมันก็ยังไม่ดูแลเลย เรียบร้อย มันก็แบบในที่วอร์ดมาให้เรานะ วันที่หนึ่งผ่านไป นอน ปราสาทมันนี่เละเพราะมันเลย ดูปราสาท ดูปราสาทมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เตรียมตัวไปหา Ender Dragon
จะอยากไปเรียกร้องกินอย่างอื่นนะ
แล้วก็พรุ่งนี้ก็คือไปหา Ender Dragon เลย ขอสำรวจ
แล้วไปซื้อของถึงมา
เอ๊ะ ข้างหน้า
แกจะไปไหน
มันอะไรอ่ะ
แกน
วันนี้แหละต้องเตรียมตัว เฮ้ย
ไม่ได้ไปแต่ป๊าไปหาม่า
อันนี้
กลับบ้าน
วินเทอร์
ไปเร็ว
วินเทอร์ แค่ได้ยินชื่อนี้ วินเทอร์ นี้แล้วทำไมเอ้ย
ป๊าป๊าไปหา
วินเทอร์ แค่ได้ยินชื่อนี้ วินเทอร์ นี่ก็อยากจะสู้แล้ว ทำไมเหรอ เพราะวินเทอร์นั่นแหละ ทำร้ายหมู่บ้านฉันแล้วตอนนี้ ฉันไม่สามารถสู้กับมันได้ ฉัน ฉันสู้กับมันเหนื่อยแล้ว ฉันเคยเป็นทหารปกป้องที่นี่มาก่อน แต่ตอนนี้
อ้าวการ์ตูนอยู่ตรงนี้ไม่ดูเนี่ย
นั่นเหรอ ฮ่าฮ่า แค่ คิดก็ตกชื่อแล้ว ฉันไม่อยากเขียน ฉันไม่อยาก ได้ยินแล้ว จบ ไม่ ตรงนี้ไม่มีหมู่บ้านนะว่าคนที่กัน มันก็ไม่มีแมปนะ เอ้ยช่างมันเถอะ แล้วดูปราสาทมัน มันเละจนไม่รู้จะเละไปไหนเนี่ย เละทั้งปราสาทเลย
เป็นรถไฟ แม่เอ็มมันเป็นรถไฟ
มาเลย มา เอ็มพอร์ทัล พรุ่งนี้ก็คือจบคลิป ขอด้วย
ลูกตามไม่ได้ปั่นจักรยานไปหาเพื่อนเลยเหรอ
ไม่ เอ้ย
เวลาปั่นจักรยานหาเพื่อน
ฮะ
ตามแม่อนุญาตไปอ่ะ
ใช่ ขี้เกียจไปด้วยแหละ
อืม
เอ้ย เตรียมตัว ระวัง ไป
ไม่
Ender Dragon หวัดดี แล้ว Potion of Phoenix ได้ทำลายสัตว์ได้ง่ายดิ สิบเจ็ดสิบหก
ไปหาพี่หมีไหมล่ะ
อืม เริ่มทำลายเสาก่อนเลย เสาที่ ทำลายเยอะ
ไปหาพี่หมีไหมล่ะ ไปหาพี่หมีไหมล่ะ พ่อหมีด้วยเหรอ
ใส่ปีกนะครับ เพราะเราจะบินแล้ว
พี่การไปหาพี่หมีไหม พี่การไปหาพี่หมีไหมล่ะ
เฮ้ย ตก
ฮะ อะไร
พี่ตก
ฮะ
พี่ตก
ไหน
พี่ตกครับ
ที่จอดรถ
นี่มัน
จอด ไป โยโย่
นี่มันใน อี เอ็น ละ มันยังได้ยินเสียงท่านอีกเหรอ ไม่ติด เออ เออ เลเซอร์ อย่างนี้แบบ
ไม่ล่ะ
ได้แล้วเหรอ เออ จะมาทำไมเนี่ย
ชอบไป
สนามว่า
ชอบไปแมวชอบไป
โอ้ย ไอ้วิโพชั่นไม่เลย
แมวชอบ
มาเอ็นเดดากอน เฮ้ยมันหิวเลือดได้ โอ้ยทำไมเปลี่ยนชุดแท็กอะ ไม่รู้สิ ไม่แพ้อีก ฟันไปแล้ว ตอนมันก็ใช้ธนูเนี่ยแหละ เออ นะครับ อ้าวเฮ้ย ยิง ไปไม่ถูกครับ อ่า อย่าวิ่งไปสู่พระเอก
อะไร
แต่โคตรยากเลย แต่โคตรยาก
อะไรวะ
ตายโคตร ยาก ยาก ตายโคตรยาก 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 ยาก ตอนนี้วันที่ สี่ เอ้ยตอนนี้วันที่ สองอยู่
ของเล่น เอาดันไป ไปซื้อของเล่น
ต่อไปใช้กระดูกตีครับ คนที่ได้ สังหาร เอนเดอร์ดราก้อน เป็น คน ไทยนั่นก็คือ เอ็นชาร์จ เทเอ็นดิ้งครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไง ได้แล้วด่า เฮ้ย โอ้โห End credit วันนี้วันที่สอง จบลงแล้วสินะวันที่สอง เฮ้ย เปิดไปเกมโหมดครับ งั้นสินะ ควรนอน นอนแล้ว เฮ้ย ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ด้วย กันนะ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดกระดิ่ง